สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม อตอนนี้ก็ เริ่มมีแสงแดดออกมานะครับ ก็มาตัดกิ่งทุเรียนต้นนี้ออกสักสองกิ่ง ตามที่ผมลงคลิปไป ก็มาดูนะครับ มันจะมีอยู่สองกิ่ง ซึ่งเป็นกิ่งที่ไม่สมบูรณ์ นะครับกิ่งที่ออกมาตรงนี้ซึ่งเป็นกิ่งที่ไม่โตเนาะ แล้วก็จะมีกิ่งหนึ่งที่มันอยู่ตรงตรงกลางระหว่างสองกิ่งนั้นนะครับ ก็จะตัดออก คลิปก่อนที่มาดูมันอากาศมันครึ้มนะครับมีฝนปล่อยๆก็ไม่อยากจะตัดเนาะ ตอนนี้แสงแดดออกมาจ้าเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็นี่ครับ เป็นปูนเนาะ เนื่องจากว่ามันเป็นกิ่งใหญ่นะครับ กิ่งใหญ่ ก็ทาไว้นิดนึง ก็มีเลื่อย ถ้าตัดเยอะๆก็ทาไม่ไหวนะครับ <laughs> ก็ทาบ้างไม่ทาบ้าง ส่วนของปูนแดงนะครับ มันก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่ทาแต่เราก็ ตัดไม่เยอะเนาะมีอยู่สองกิ่ง เดี๋ยวผมเอา เอาปูนวางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวก็ป้ายเนาะ เดี๋ยวนะครับ ขึ้นมาอึ๊บ นี่ครับ กิ่งนี้เนาะกิ่งนี้ที่ผมดูไว้นะครับ เนี่ยกิ่งไม่สมบูรณ์นะครับ อ่าก็ เอาเลื่อยข้างล่างก่อนเนาะเผื่อกันฉีก เอา <laughs> กิ่งเล็กกิ่งน้อยเนี่ยเอาออกอ่ะ อืมนี่ครับ อ่ะไว้แล้วนะครับหนึ่ง อ่าส่วนข้างบนนะครับ อ่าก็รอไปก่อนเนาะ เอารอไปก่อนเดี๋ยววางวางเลื่อยไปนิดนึง เดี๋ยวผมจับโทรศัพท์ ข้างบนนะครับ เนี่ยมันขึ้นไม่ถึงนะครับขึ้นไม่ถึง มันก็ยังมีถี่กันอยู่เนาะ แต่ส่วนตรงนี้นะ่ะสามารถเหยียบได้แล้วนะครับเนี่ย เนี่ย ขึ้นได้แล้วแต่ผมก็ ก็ไม่อยากจะขึ้นไปเนาะ ผมเคยขึ้นมาเนี่ยเหยียบเหยียบกิ่งนะครับเหยียบได้แล้วนี่ครับกิ่งพวกนี้ เดี๋ยว กิ่งนี้นะครับเอากิ่งนี้ กิ่งที่ตรงกลางนะครับ ตัดออกเลย มันมีหลายกิ่งเกินนะครับ เนี่ย ไม่เจ็บนะครับไม่เจ็บไว้ โอ้ลำบากนิดหนึ่งเดี๋ยวนะ กิ่งนี้ติดดอกเยอะนะครับรอบที่แล้วนะ แต่ไม่ติดลูกเลย ตัดออก เนี่ยกิ่งใหญ่เลยนะครับ อ่านี่ โปร่งๆโล่งๆ นี่ แผลไม่สวยนะ นี่ ตัดไม่ตรงกัน อ่า ติดนิดๆนึงอ่าไม่เป็นไร นี่ป้าย ป้ายปูนไว้นิดนึง ก็เป็นกิ่งใหญ่นะครับ เนี่ย เอา ป้ายเอาไว้ ไล่ความชื้น กันเชื้อรานะครับ อืม ตรงนี้มัน <laughs> เจอเจอเรื่อย ครับลงไปดูก่อน เป็นยังไง โล่งนะ เวลาเราขึ้นเราก็ขึ้นสบายนะครับขึ้นสะดวกถ้ากิ่งไม่เยอะนะ อีกอย่างหนึ่ง ถ้ากิ่งไม่เยอะ มันก็จะไม่มีการแย่งอาหารนะครับ การแย่งอาหารมันก็จะน้อยลง กิ่งก็จะโต ต่อไปถ้าติดหมากติดผลเนาะ ติดดอก ครับติดดอก มันก็จะติดตามกิ่งที่เรา ที่เราเก็บเอาไว้นะครับ ถ้ามีกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับมันก็ติดดอกไปทั่วนะครับ รอบที่แล้วเนี่ย ติดดอก <laughs> ติดดอกแบบ ออกแม้กระทั่งปลายกิ่งปลายยอดนะครับมีแต่ดอก เวลามาส่องไฟดูตอนกลางคืนนะครับวันไหนที่ดอกบานมันจะบานเนี่ยครับบานที่ปลายดอกเนี่ยครับมันจะไม่ดีเลยนะครับ ถ้าออกก็ออกมาเยอะเกิน ปีที่แล้วก็ ไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลย ฝนก็มาผ่าเนาะ ฝนมาผ่า ผ่าดอกครับทำให้ดอกร่วง อ่ะดูภาพรวมเดี๋ยวผมจะพาเดินดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเก็บกิ่งนี้ก่อน อ่านี่ โอ้ ว่างดีแท้นะครับ ครับ มองเข้าไปเห็น เห็นลำต้นเลย นี่ครับ ตรงนี้ตรงนี้กิ่งนี้ออกนะครับกิ่งนี้ออก อ่าโล่งออกมาเลย ต่อไปกิ่งกิ่งที่อยู่ข้างบนนะครับ อ่ามันก็จะออกมาเนาะ อ่าปลายนะครับปลายกิ่งมันก็จะจะถ่วงลงมานะครับ เพราะว่ามันแพลนออกแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ที่ผมตัดออกวันนั้น นี่ครับถ้าดูตรงนี้ โล่งนะครับโล่งแบบนี้ เดี๋ยวดูฝั่งนี้นะครับ ดูหลายๆมุมเนาะ เรากำลังจัดทรงกิ่งนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เสียหายเนาะมันจะเป็นกิ่งที่ใหญ่ตรงมากลาง ตรงกลางสองกิ่งนี้พอดีแต่กิ่งนี้มันออกมานี้ นะครับออกมาตรงนี้กิ่งนี้มันมันออกมาตรงกลางแต่มันขึ้นขึ้นนะครับขึ้นไปนิดนึงเฉียงขึ้นไปตรงนี้ก็มาทางนี้ อ่าก็ ต่อไปก็อาจจะได้ตัดยอดเนาะตรงนี้มันมันตั้งขึ้นนะครับแต่ตรงนี้มันเป็นพุ่มแบบนี้อยู่อ่ามันก็ไม่ถึงกับว่ามันมันเบียดเสียดกันเนาะ อากาศเริ่มครึ้มอีกแล้ว นี่ครับตรงนี้ก็จะว่างจะโล่งเหมือนกันนี่ครับผมตัดออกเนาะ ตัดออกก็มีตรงนั้นที่เป็นกระจุกนิดนึง อ่าก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ามาดูกิ่งอ่ากิ่งที่ผมตัดออกตรงนี้ กิ่งนี้เนาะ อ่าดูรวมๆเนาะ เดี๋ยวขยับอีกนิดนึง นี่ ฝั่งนี้ โล่ง ต่อไป ต่อไปกิ่งนี้ มันก็จะออกมา อ่ากิ่งนี้ กิ่งที่เป็นแขนงมันก็จะยื่นออกมาเหมือนกันมันก็จะมาจดกันอยู่ดีนะครับ โล่งเลยทีนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับวันนี้มาตัดกิ่ง ต้นนี้ สองกิ่ง ส่วนข้างบน ไม่ถึงเหมือนเดิม ก็ใช้กรรไกรยาวมายืนตัดนะครับขึ้นไปตรงนั้นขึ้นบันไดแล้วก็ขลิบออกเนาะตัดตัดตัดออกสลับกันนิดหน่อยนะครับ อ่าเพราะว่ามันไม่ดีนะครับตรงที่ ต่ำกว่ายอดประธานลงมาสักประมาณเมตร อ่าเมตรห้าสิบเซนเนาะ อ่าเมตรห้าสิบเซนเนี่ยนะครับช่วงนั้นอ่ะ เราพยายามตัดออกให้โปร่งนะครับ อ่าเพื่อว่ากิ่งกิ่งที่ที่เราเก็บเอาไว้มันจะยืดออก มันจะเป็นอิสระ ถ้าไม่ตัดโปร่งมันจะตั้งขึ้นไปนะครับ มันจะแข่งกันรับแสง อ่ะประมาณนี้ก่อนนะครับวันนี้ ก็ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ